ยุคนี้เป็นยุคต้านโควิดนะครับ โอเค ถ้าเรากินตรงๆเนี่ย มันจะกินยากนะ โดยเฉพาะน้ำกระชาย เราก็มาเปลี่ยนมาเป็นขนมจีนน้ำยา เคล็ดลับที่ผมซื้อมา ถั่วงอกกับกะหล่ำปีเนี่ย ผมจะต้องเอาไปลวกก่อนนะครับ เพราะว่าถั่วงอกมันมีเชื้อรากะหล่ำปีถ้าไม่สุก อันตรายนะ นะผู้รู้ก็บอกมา ส่วนผักกาดดองผมไม่เอานะครับ อย่างที่สองก็คือมะนาว มะนาวนี่ผมก็จะให้ ทำน้ำยำครับ ก็จะมีน้ำมะนาวนะ แล้วก็ น้ำตาลแล้วก็ซอสนิดหนึ่ง แล้วก็เติมน้ำไปหน่อยหนึ่ง นะ มันก็จะมีสามรสนะ แล้วก็มีถั่ว รวมมิตรใส่ไปด้วย ลูกเดือยก็บำรุงหัวใจถั่วเขียว แก้ร้อนในลูกถั่วแดงก็ขับพิษ นี่อาหารต้านโควิดเลยนะ อย่างหนึ่งที่กำลังดังเลยตอนนี้ก็คือขิงครับ ก็คือขิงผัดเต้าหู้ครับ เนี่ย อาหารทั้งสามอย่างนี้มันต้าน ต้านโควิดทั้งนั้นเลย ขิงมะนาวความเปรี้ยวกระชาย นะ ฝากไว้เผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับ เพราะว่าถ้ากินตรงๆมันจะ มันจะลำบากนะ แต่ถ้ากินอย่างนี้มันจะได้รสได้ชาตินะครับ โชคดีครับ